อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม เหยื่อ หิมะตกดุจขนห่านและปกคลุมผืนปฐพีทีละชั้น ทั้งโลกสีขาวโพลนมีชั้นหิมะหนาปกคลุมพืชพันธุ์ ชั้นน้ำแข็งสะท้อนแสงตะวัน หิมะตกกระทบกิ่งไม้จนปล่อยสัมผัสเย็นๆราวกับมันจะแตกได้ทุกเมื่อ ตอนนี้เป็นเวลาเช้าหมอกควันค่อยๆพวยพุ่งขึ้นจากหมู่บ้าน ควันลอยขึ้นสู่อากาศเปลี่ยนสีเป็นสีเทาหิมะแต่ก็ถูกหิมะที่ตกลงมาสลายไปและเกิดสายลมเย็นเสียงสุนัขเห่าออกมาจากหมู่บ้าน วันใหม่ได้มาถึงแล้ว ให้ฤดูหนาวครั้งนี้อบอุ่นขึ้นเลย มันปลดปล่อยแสงอาทิตย์ที่ดูไม่ร้อน ทางด้านทิศตะวันออกของโลกใบนี้มีพื้นที่ราบที่ปกคลุมที่ปกคลุมด้วยทุ่งหญ้าในฤดูร้อน ดังนั้นพวกคนธรรมดาจึงชอบให้สัตว์มากินหญ้าที่นี่ นอนบนพื้นหญ้ามองดูท้องฟ้าสีครามอย่างพอใจ อย่างไรก็ตามตอนนี้ไม่มีหญ้าในระยะสายตามีแต่เพียงสีขาวเนื่องจากแสงอาทิตย์สะท้อนหิมะสีขาว หากมองนานๆอาจจะทำให้เจ็บปวดตาได้ ในฤดูหนาวไม่มีใครอยากออกมาที่นี่ ดังนั้นจึงไม่มีรอยเท้า อย่างไรก็ตามวันนี้มีคนผู้หนึ่งนั่งอยู่อย่างโดดเดี่ยวในหิมะ คนผู้นี้เป็นชายวัยกลางคนหน้าตาหล่อเหลาดูสมสง่า เขามองบนท้องฟ้าด้วยความสงบนิ่งแฝงความซับซ้อน ระดับบ่มเพาะของข้าไม่สามารถหยุดยั้งได้อีกแล้ว เขาถอนหายใจมองดูหิมะรอบตัวพลางรอคอยทันสวรรค์ให้มาถึง หลังจากนั้นไม่นานโลกส่งเสียงดังสนั่นเกล็ดหิมะพลันแตกสลาย สายลมรุนแรงปรากฏขึ้นในท้องฟ้าและกวาดหิมะทั้งหมดให้ออกไป สายลมยังพัดพาหิมะหนาปกคลุมพื้นหญ้ารอบๆ ตัวชายวัยกลางคนไปด้วย หิมะถูกผลักออกไปเหมือนคลื่นมหาสมุทร เผยพื้นปฐพีอยู่ด้านล่างพื้นดินเป็นจุดเด่นมากกว่าหิมะรอบๆทันที ขณะเดียวกันก้อนเมฆทันสวรรค์ปรากฏขึ้นและรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว คล้ายจะมีคนผู้หนึ่งยืนอยู่ข้างใน เขาปลดปล่อยปราณสวรรค์หนาแน่นและปลดปล่อยกลิ่นอายน่าเกรงขาม เซียนชั้นต่ำทนต้านทันสวรรค์และกลายเป็นเทพ เสียงทรงอำนาจยิ่งใหญ่ดังคำรามดุจดั่งสายฟ้า ทว่าเมื่อมันถึงหูของชายวัยกลางคนด้านล่างกลับไม่ได้ทำให้สีหน้าเขาเปลี่ยนแปลงเลย ชายวัยกลางคนปัดเสื้อผ้าและยืนขึ้นมองดูก้อนเมฆมองด้วยสายตาเยาะเย้ยและซับซ้อน กลายเป็นเทพ น้ำเสียงเยาะเย้ยดังออกมา สายฟ้าในท้องฟ้าเกิดเสียงดังสนั่น เทพในก้อนเมฆยกแขนขึ้นมาประกายสายฟ้าหนึ่งตกลงไปใส่ชายตรงหน้า เขานิ่งสงบไม่เคลื่อนไหววินาทีที่มันตกลงมาจึงยกแขนขวาขึ้น สายฟ้าส่งเสียงดังลั่นและหายไป ชายวัยกลางคนใบหน้าซีดแต่ศีรษะยังคงเงยมองเขาเห็นเทพในก้อนเมฆยกแขนขวาขึ้นมาอีกครั้ง สายฟ้าดังสนั่นกึกก้อง ทันสวรรค์สายที่สองกำลังก่อตัวและปรากฏในวินาทีถัดมา อย่างไรก็ตามวินาทีนี้นั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน ท้องฟ้าเดิมทีปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆทันสวรรค์มากมาย แต่วินาทีนี้มีพลังสายหนึ่งปรากฏตัวขึ้นกลายเป็นมือคู่ยักษ์แทงเข้าไปในก้อนเมฆและฉีกกระชากออกมา เป็นผลให้เกิดเสียงดังสนั่นรุนแรงยิ่งกว่าก้อนเมฆทันสวรรค์ถูกฉีกเปิดออกมาเผยเป็นช่องว่างชายหนุ่มชุดขาวเดินออกมาจากช่องว่างนั้น วินาทีที่ชายหนุ่มคนนี้ปรากฏตัวสีหน้าของเทพที่อยู่ในก้อนเมฆก็เปลี่ยนไปมหาศาลและร้องคำราม เจ้าเป็นใครข้ามาที่นี่ก่อนข้าเป็นทันสวรรค์ของเจ้าข้ามาที่นี่เพื่อทำลายเต่าสวรรค์และเก็บรวบรวมจิตวิญญาณสายฟ้า หวังหลินยกแขนขวาชี้ใส่ก้อนเมฆทันสวรรค์ในท้องฟ้าเสียงดังสนั่นหวั่นไหวชายชราในก้อนเมฆสั่นสะท้านสายฟ้าในร่างกายหลุดจากการควบคุมและสีหน้าเปลี่ยนไป ทว่าเขาไม่ได้หนีแต่กลับพุ่งออกมาจากก้อนเมฆด้วยท่าทีดุดันเกินคาดสองฝ่ามือสร้างผนึกและพ่นลูกปัดสายฟ้าเข้าหาหวังหลิน โอหังนักชายชราเร็วมากและเข้าใกล้ทันทีเขาปลดปล่อยกลิ่นอายของเซียนขั้นส่องสวรรค์ระดับปลายซึ่งใกล้จะทะลวงไปสู่ขั้นชำระสวรรค์แล้ว ลูกปัดสายฟ้าบรรจุสายฟ้าไว้มากมายมันเป็นสมบัติที่เกิดจากการควบแน่นจิตวิญญาณสายฟ้าห้าสาย ลูกปัดพุ่งหาหวังหลินด้วยพลังสั่นสะเทือนปฐพีข้าขอลูกปัดนี้แล้วกันหวังหลินก้าวเดินมาข้างหน้าอย่างสงบนิ่งเพียงก้าวเดียวก็หายตัววับไปทันทีและปรากฏตัวด้านหลังชายชราเขาชี้ใส่ด้านหลังอีกฝ่ายโดยไม่แม้แต่หันกลับมามองจุดที่ชี้ใส่ด้านหลังศีรษะชายชราชายชราหน้าซีดทันทีดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวขั้นสุดกระอักโลหิต ร่างกายสั่นเทาพร้อมกับมีเส้นโลหิตสีแดงปรากฏขึ้นบนศีรษะและแพร่กระจายไปทั่วร่างร่างกายแตกสลาย วิญญาณดั้งเดิมถูกทำลายและอักขระถูกช่วงชิง มือซ้ายหวังหลินถือลูกปัดที่มีจิตวิญญาณสายฟ้าอยู่ห้าสายการสังหารชายชราคนนี้ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรนักแขนซ้ายบดขยี้ลูกปัดจิตวิญญาณสายฟ้าข้างในถูกดวงตาขวาหวังหลินดูดซับไป จากนั้นก็เริ่มหมุนวนในม่านตาทำให้หวังหลินดูชั่วร้ายยิ่ง เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นรวดเร็วเกินไปเพียงแค่พริบตาชายวัยกลางคนยังตกอยู่ในอาการตะลึงและยังไม่คืนสติ ดวงตาขวาหวังหลินดูดซับจิตวิญญาณสายฟ้าทั้งหมดเขาลอยตัวในอากาศพลางเอ่ยขึ้นเบาๆเจ้าเปล่งระดับบ่มเพาะทั้งหมดให้ทันสวรรค์ลงมาต่อไป ชายวัยกลางคนสูดหายใจลึกพลางระงับความไม่สบายใจเอาไว้และมองดูหวังหลินอย่างล้ำลึกเขาแพร่กระจายระดับบ่มเพาะทั้งหมดระดับขั้นตัดวิญญาณสูงสุดเต็มไปทั่วโลก หลังจากผ่านไปสิบลมหายใจสายฟ้าอีกสายโผล่ออกมาจากก้อนเมฆทันสวรรค์ในท้องฟ้าช่องว่างอีกแห่งถูกเปิดขึ้นมาในท้องฟ้าและมีคนผู้หนึ่งออกมา ฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็เจอคนที่จะเผชิญกับทันสวรรค์ชายคนที่โผล่ออกมาจากช่องว่างพลันหัวเราะ อย่างไรก็ตามก่อนที่การหัวเราะจะจบลงหวังหลินสะบัดแขนขวา คนที่เพิ่งมาถึงยังไม่ทันได้เห็นทุกอย่างชัดเจน ร่างกายก็ระเบิดไปแล้วชายวัยกลางคนผู้กำลังจะเผชิญกับทันสวรรค์รู้สึกศีรษะด้านชาตอนนี้ไม่รู้ว่าตกตะลึงไปมาแค่ไหน แต่เขารู้แล้วว่าตนเองได้กลายเป็นเหยื่อล่อให้ชายหนุ่มชุดขาวคนนี้ไปเสียแล้วเขาสามารถสังหารทวยเทพได้ในพริบตา เวลาผ่านเลยไปไม่นานนักมีอีกคนก้าวเดินออกมาจากช่องว่างเขาระมัดระวังตัวมากและวางการป้องกันอย่างรวดเร็วรอบๆตัวเองหลังจากปรากฏตัวทว่าเพียงแค่หวังหลินสะบัดมือการป้องกันทั้งหมดก็แตกสลายไปพร้อมกับร่างอีกฝ่ายเซียนคนนั้นกรีดร้องโหยหวนและถูกสังหาร ในเวลาสั้นๆเพียงสิบห้านาที คนในเผ่าสายฟ้ากระจายหลายสิบคนปรากฏตัวขึ้นมาโดยมีชายวัยกลางคนเป็นเหยื่อล่อ อย่างไรก็ตามทั้งหมดถูกฆ่าสังหารหลังจากปรากฏตัวขึ้นมาโดยไม่มีข้อยกเว้นชายวัยกลางคนที่จะเผชิญกับทันสวรรค์รู้สึกมึนงงและเกิดความหวาดกลัวในใจรุนแรงยิ่งขึ้นเขายิ้มออกมาและตัดสินใจหยุดมองดูและหลับตาลง วิธีนี้เร็วยิ่งกว่าการไล่ล่าเอาเองหลังจากไปอีกครึ่งชั่วโมง หวังหลินฆ่าไปแล้วเกือบร้อยคนในที่สุดเซียนขั้นทลายสวรรค์ก็มา ดวงตาหวังหลินส่องสว่างและยิ้มมองดูชายชราผู้หนึ่งก้าวออกมาจากช่องว่างในก้อนเมฆทันสวรรค์ชายชราผู้นี้สวมชุดสีดำและปลดปล่อยกลิ่นอายแห่งอำนาจขณะที่ปรากฏตัวได้ไม่นาน สีหน้าท่าทางเปลี่ยนไปและมองลงมาเขาเห็นหวังหลินและกลิ่นคาวโลหิตคละคลุ้งไปทั่วโลกชายชรามีใบหน้าเคร่งขรึมและเผยจิตสังหารไม่ถอยร่นแต่พุ่งเข้าหาหวังหลินโดยไม่คาดคิดสองฝ่ามือสร้างผนึกชี้ใส่อากาศใช้วิธีนี้สังหารเผ่าตนเองเจ้าสมควรตายชายชราร้องคำรามพลางเปลี่ยนเป็นสายฟ้าพุ่งหาหวังหลินขณะเดียวกันเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นและเงานั้นก็เป็นชายชราด้วย ตอนนี้ร่างกายเขาแยกออกเป็นสอง หนึ่งพุ่งหาวังหลินและอีกหนึ่งถอยร่นใช้การเคลื่อนที่พริบตาและกำลังจะหนี สีหน้าหวังหลินสงบนิ่งเซียนขั้นทลายสวรรค์ของเผ่าสายฟ้ากระจายนี้เป็นคนที่แน่วแน่มากเขาคิดว่าการทำลายร่างอวตารจะเป็นราคาการหลบหนีที่ใหญ่หลวงยิ่งในชั่วระยะเวลาอันสั้น ทางด้านหวังหลินนั้นไม่ได้อยู่ในร่างดั้งเดิม หากไม่ใช่เพราะขอบเขตจวี่คงหยุดไม่ให้ชายชราหลบหนีได้ยากยิ่ง ดวงตาเขากระพริบแสงสีแดงและขอบเขตจวี่ลอยออกไปเปลี่ยนเป็นสายฟ้าแดง แทงทะลุร่างอวตารของชายชราที่กำลังขัดขวางเขา ร่างอวตารสั่นเทาดวงตาเหม่อลอยก่อนจะแตกสลายสายฟ้าแดงพุ่งออกไปจากร่างอวตารและพุ่งเข้าหาร่างชายชราก่อนที่จะทันได้หลบหนีไป ชายชรากระอักโลหิตดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวขั้นสุดทว่าในวินาทีต่อมาวิญญาณดั้งเดิมก็ถูกทำลายและตายทันทีร่างกายหล่นลงจากอากาศอักขระบนหน้าผากถูกช่วงชิง เจ้าจะซ่อนตัวอีกนานแค่ไหนหวังหลินมีท่าทีสงบนิ่งหลังจากฆ่าเซียนขั้นทลายสวรรค์ไป เขามองออกไปไกลสายฟ้าขอบเขตจะวี่ชี้ไปทิศทางนั้นและเกิดเสียงปริแตกพร้อมจะปล่อยออกไปได้ทุกเมื่อระลอกคลื่นปรากฏขึ้นในท้องฟ้าชายหนุ่มหัวล้านที่เก็บร่างไปและถูกเรียกว่าจิตวิญญาณเต่ากระจายพลันปรากฏตัวขึ้นหวังหลินมองชายหนุ่มอย่างใจเย็นและเอ่ยขึ้นเจ้าติดตามข้ามาจนกระทั่งวันนี้ข้าจะให้เจ้าอธิบายเพียงประโยคเดียวหากคำอธิบายไม่เป็นที่พอใจ เจ้าตาย ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ จิตวิญญาณสลาย หนุ่มหัวล้านเผยรอยยิ้มแต่แววตาซ่อนความจริงจังอยู่ภายในทั้งยังแฝงความหวาดกลัวเขาตามหวังหลินมาและเป็นพยานรู้เห็นทุกอย่างที่หวังหลินทำทั้งยังเฝ้าดูหวังหลินใช้เซียนคนนั้นเป็นเหยื่อล่อและฆ่าคนไปเกือบร้อยคนในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง สิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึงมากที่สุดคือเซียนขั้นทลายสวรรค์ทรงพลังคนนั้น ไม่อาจต้านทานได้แม้เพียงกระบวนท่าเดียวเขาระดับบ่มเพาะอะไรกันความตกตะลึงจากทั้งหมดนี้เกิดเป็นคลื่นลูกยักษ์ในใจหนุ่มหัวล้าน แต่เมื่อเทียบกันแล้วหวังหลินที่ชี้ให้เขาออกมาได้นับว่าตกตะลึงยิ่งกว่าจากคำพูดของหวังหลินเขารู้มานานแล้วว่ามีคนติดตามมานี่มันเหนือสิ่งที่เขาคาดคิด แม้ระดับบ่มเพาะของเขาไม่ได้อยู่ระดับสูงสุดแต่เขามีเคล็ดการซ่อนตัวระดับสูงสุดที่สืบทอดมานานหลายปี ไม่มีเทพคนใดจะตรวจสอบเขาเจอได้ขณะที่เดินทางไปในโลกเจ็ดล้านแม้แต่คนที่ระดับบ่มเพาะสูงกว่าก็ทำไม่ได้ แม้แต่ตอนที่เซียนขั้นทะลวงสวรรค์ครั้งที่สี่โผล่ออกมาชายหนุ่มหัวล้านยังติดตามเขาอย่างสบายใจโดยไม่ถูกตรวจเจอเลย ตอนนี้ลำคอแห้งผากสายฟ้าสีแดงเบื้องหน้าทำให้เขาสัมผัสวิกฤตครั้งรุนแรงที่สุดในชีวิตทุกครั้งที่สายฟ้ากระพริบวาบเขารู้สึกขนลุกซู่รู้ดีว่าไม่สามารถหลบหลีกสายฟ้าไปได้ ตราบใดที่สายฟ้าเคลื่อนไหวเขาคงตายโดยไม่ต้องสงสัยความเย็นเยียบของหวังหลินและคำพูดนิ่งๆเป็นเสมือนกระบี่ล่องหนแทงเข้าในจิตใจและทำให้เขาเกิดความเย็นถึงกระดูกสันหลัง รอบด้านเงียบสนิทเว้นแต่เสียงดังสนั่นจากก้อนเมฆทานสวรรค์เหงื่อเม็ดโป้งไหลรินจากใบหน้า หวังหลินมองดูหนุ่มหัวล้านหลังจากเงียบไปสักพักเขาพลันขมวดคิ้ว พอเห็นว่าหวังหลินขมวดคิ้วความคิดชายหัวล้านถึงกับสั่นเทาเขารีบคำนับฝ่ามือและเอ่ยออกไป ท่านเทพได้โปรดอย่าโกรธเกรี้ยวผู้ต้อยต่ำเช่นข้าเรียกว่าจิตวิญญาณแตกสลายข้าไม่ได้ทำอันตรายอันใด ได้โปรด ก่อนที่จะทันได้พูดจบหวังหลินสะบัดแขนขวาแสงสายฟ้าแดงพุ่งออกไปใส่ชายหัวล้านด้วยความเร็วเกินจินตนาการชายหัวล้านเห็นเพียงแต่แสงสีแดงพร่ามัวสายฟ้าแดงแทงใส่กลางหน้าผากทันที ร่างเขาสั่นเทาและกระอักโลหิตแต่ไม่ตาย กลิ่นอายทรงพลังพุ่งออกมาจากกลางหน้าผากก่อตัวเป็นกลิ่นอายหนึ่งรอบๆเขา ระดับบ่มเพาะแพร่กระจายออกมาและมีกลิ่นอายโบราณสั่นสะเทือนปฐพี ราวกับมีวิญญาณทรงพลังกำลังหลับไหลอยู่ในตัวเขา เขาแข็งแกร่งยิ่งจนแม้แต่ขอบเขตจะวี่ไม่อาจสังหารได้ในครั้งเดียว เป็นไปตามคาดหวังหลินเผยดวงตาแสงประหลาดพลางก้าวไปข้างหน้ายื่นมือเข้าหาชายหนุ่ม ดวงตาของชายหนุ่มหัวล้านพลันกระจ่างชัดและแก่ขึ้นวินาทีที่หวังหลินเข้าใกล้เขาเอ่ยขึ้นเบาๆหากสหายเซียนยังต้องการจิตวิญญาณสายฟ้าโปรดฟังข้า หวังหลินดวงตาส่องสว่างและหยุดลงกลางอากาศจ้องมองหนุ่มด้านหน้า ดวงตาอีกฝ่ายเผยท่าทียังไม่เติบโตเต็มที่แต่ตอนนี้ราวกับดวงตาเขาฉายแววแห่งการผ่านประสบการณ์มานานยิ่ง หนุ่มหัวล้านค่อยๆเอ่ยออกมา ข้ามีนามว่าจิตวิญญาณแตกสลายข้ามีชีวิตอยู่มาหลายหมื่นปีจนบรรลุทะลวงสวรรค์ครั้งที่สี่ข้ามีร่างอวตารทั้งสิ้นเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดร่างเหมือนเช่นร่างที่อยู่เบื้องหน้าสหายเซียน แต่ละร่างบรรจุความต้องการของข้าด้วยร่างอวตารพวกนี้ข้าจึงสามารถเดินทางไปทั่วอวกาศเหมือนพวกเซียนเผ่าสายฟ้ากระจายและไม่ถูกใครสังเกตข้าลอบติดตามสหายเซียนโดยไม่มีความคิดมุ่งร้ายข้าเพียงอยากขอให้ท่านช่วยและทำข้อตกลงหากสหายเซียนสนใจมันจะเป็นประโยชน์ต่อเราทั้งคู่หนุ่มหัวล้านค่อยๆเอ่ยขึ้นมาพลางมองหวังหลิน หวังหลินท่าทีสงบนิ่งและเอ่ยตอบเจ้ารู้จักเผ่าสายฟ้ากระจายด้วยหรือชายหนุ่มหัวล้านเผยสีหน้าอันซับซ้อนเกินกว่าอธิบายและพยักหน้าสหายเซียนตามข้าไปที่หนึ่งได้ไหมข้าจะบอกท่านทุกอย่างระหว่างทาง หวังหลินเผยท่าทีไร้อารมณ์ความรู้สึกและถามกลับที่ไหน ปลายสุดของโลกหนุ่มหัวล้านถอนหายใจสะบัดแขนขวาให้ก้อนเมฆทันสวรรค์หายไป ขณะเดียวกันอัครเวทกระพริบในฝ่ามือมันลอยเข้าหาชายวัยกลางคนที่งุนงงด้านล่างและร่อนลงกลางหน้าผากซึ่งทำให้ระดับบ่มเพาะเขาถูกซ่อนไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ไปกระตุ้นทันสวรรค์อีก หลังจากทำเช่นนี้กลิ่นอายรอบตัวหนุ่มหัวล้านจึงถอนกลับเข้าร่างและคำนับฝ่ามือให้กับหวังหลิน จากนั้นหันตัวกลับและก้าวเท้าออกไปทะลวงผ่านอวกาศและออกไปจากโลกใบหน้าอย่างไม่คาดคิด หวังหลินดวงตาส่องสว่างและก้าวไปข้างหน้าเช่นกันทะลวงผ่านอวกาศไปพร้อมกับหนุ่มหัวล้านข้าบรรลุขั้นตัดวิญญาณและเข้าใจสวรรค์เมื่ออายุร้อยปีหลังจากมองเห็นทันสวรรค์หลายครั้งข้าจึงตระหนักได้ว่าพวกทวยเทพไม่เหมือนที่บรรพชนเล่าให้เราฟังด้วยความสงสัยนี้ข้าได้ผนึกระดับบ่มเพาะของตัวเองไว้ไม่ให้บรรลุขั้นตัดวิญญาณระดับสูงสุดข้าแอบเฝ้าหาคำตอบหนุ่มหัวล้านเดินไปข้างหน้าทุกก้าวทะลุผ่านโลกพร้อมกับเดินออกไปไกล หวังหลินมีท่าทีสงบนิ่งพลางเดินทางไปพร้อมกับเขา วินาทีนี้เมืองหนึ่งพื้นที่หลายแห่งในอวกาศจะเป็นสายลมฤดูใบไม้ผลิสายลมฤดูฝนหรือสายลมฤดูหนาวมันก็ผ่านรอบพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว น่าเสียดายถึงแม้พรสวรรค์ของข้าค่อนข้างดีข้าก็ไม่สามารถระงับระดับบ่มเพาะได้นานนักตอนที่ข้าอายุสองร้อยปีข้าไม่สามารถผนึกไว้ได้อีกต่อไปจนไปกระตุ้นทันสวรรค์ เทพที่เข้ามาคือหัวหน้าผู้อาวุโสคนปัจจุบันของเผ่าสายฟ้ากระจาย ระดับบ่มเพาะของเขาตอนนั้นเป็นแค่ขั้นสองสวรรค์ข้าบาดเจ็บสาหัสและอยู่ขอบเหวแห่งความตาย ดังนั้นจึงไม่สามารถต้านทานได้แน่อย่างไรก็ตามแทนที่จะสังหารข้าเขากลับทำลายระดับบ่มเพาะและจากไป เดิมทีข้าคิดว่าสวรรค์ช่างโหดเหี้ยมอำมหิตจนกระทั่งหลายปีต่อมาข้าจึงตระหนักว่าเขาอนุญาตให้ข้ามีชีวิตรอดต่อไปเพื่อให้โอกาสข้าบ่มเพาะต่อไป ดังนั้นโอกาสที่สองนี้จึงเป็นการให้กำเนิดจิตวิญญาณสายฟ้าน้ำเสียงขมขื่นเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเขาไม่คาดคิดว่าไม่เพียงแต่ข้าจะฟื้นฟูระดับบ่มเพาะกลับมาใหม่ได้ แต่ระหว่างที่เกิดทันสวรรค์ข้าเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของโลก หยิบยืมตัวตนของโลกเจ็ดล้านเพื่อผนึกระดับบ่มเพาะ และคิดหาวิธีทำให้ระดับบ่มเพาะแข็งแกร่งขึ้นโดยไม่ทำให้เกิดทันสวรรค์ หนุ่มหัวล้านเอ่ยขึ้นมาดวงตาเต็มไปด้วยความคิด หวังหลินมองเขาและเอ่ยขึ้นสลายตัวเองเป็นร่างอวตาร หนุ่มหัวล้านบยักหน้า ข้าใช้เคล็ดจิตวิญญาณสลายเพื่อส่งผ่านให้ร่างอื่นระบบเพาะของข้าเหนือล้ำเกินกว่าขั้นตัดวิญญาณ หลังจากผ่านไปพันปีข้าก็บรรลุขั้นเทวะมีร่างอวตารทั้งสิ้นเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดร่างเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคือขีดจำกัดของเคล็ดวิชาจิตวิญญาณสลายและมันไม่สามารถเหนือกว่านี้ได้แล้ว ดังนั้นข้าจึงค้นหาวิธีอ้อมทางอื่นอวตารแต่ละร่างทำตัวเหมือนร่างหลักและใช้เคล็ดจิตวิญญาณสลาย ร่างอวตารแต่ละร่างมีร่างอวตารของตัวเองอีกเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดร่าง ด้วยวัฏจักรต่อเนื่องเช่นนี้ระดับบ่มเพาะของข้าจึงค่อยๆเพิ่มขึ้นจนข้าบรรลุขั้นส่องสวรรค์ ตอนที่หนุ่มหัวล้านมาถึงตรงนี้เขาพลันถอนหายใจ เขาและหวังหลินต่างก็เป็นเซียนทรงพลังพวกเขาทะลุทะลวงผ่านดาวเคราะห์หลายใบเดินทางมาได้ไกลยิ่งขึ้น หลังจากข้าบรรลุขั้นชำระสวรรค์ข้าเริ่มแสวงหาสิ่งที่ข้าสงสัยมาตลอดข้าอยากรู้ว่าสวรรค์ที่ข้าเห็นคือสวรรค์จริงๆหรือไม่พื้นดินแห่งนี้เป็นพื้นดินจริงๆหรือไม่แดนสวรรค์คือแดนสวรรค์จริงหรือไม่ ข้าต้องการแสวงหาตำนานที่ถูกส่งต่อมาตั้งแต่ยุคโบราณจากเหล่าบรรพชน พวกเขาบรรยายและแกะสลักเป็นแดนสวรรค์ อย่างไรก็ตามถึงแม้ข้าจะบรรลุขั้นชำระสวรรค์และมีระดับบ่มเพาะทรงพลังข้าไม่สามารถออกไปจากโลกเจ็ดสีแห่งนี้ได้ข้าทำได้เพียงแค่ท่องเที่ยวอยู่ภายในและมีม่านที่มองไม่เห็นไม่ให้ข้าทะลวงผ่านไปได้ ดังนั้นข้าจึงคิดหาวิธีควบคุมร่างอวตารที่มีอยู่มากมายเพื่อทะลวงผ่านขั้นตัดวิญญาณกันทั้งหมดและกระตุ้นทันสวรรค์ ในตอนนั้นทันสวรรค์เล็กๆส่วนหนึ่งถูกข้ากระตุ้นเข้ามา ทุกครั้งที่ทันสวรรค์ปรากฏข้าจะสังเกตการมันอยู่ข้างๆขณะที่เวลาผ่านไปข้าก็ค่อยๆเข้าใจอะไรบางอย่างในเวลาเดียวกันข้าก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เข้าใจด้วยข้าแทบไม่เชื่อว่าโลกที่ข้าอยู่แห่งนี้ถูกคนอื่นสร้างขึ้นมาข้าแทบไม่เชื่อว่าข้าถูกมองเป็นมดตัวหนึ่งและเป็นเพียงแค่ให้อีกฝ่ายเอาไว้เก็บรวบรวมจิตวิญญาณสายฟ้า หวังหลินขบคิดเงียบๆพลางฟังชายหนุ่มหัวล้านเล่ามาในแววตาเกิดความซับซ้อนเกินบรรยายข้าหลงทางและไร้ที่พึ่งเที่ยวบอกคนอื่นแต่ไม่มีใครเชื่อข้าแม้แต่ข้าก็ไม่อยากเชื่อข้าไม่อยากเชื่อว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงข้าไม่พบอะไรคงดีเสียกว่าและทั้งหมดเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ของข้าข้าใช้เวลาหลายพันปีตกอยู่ในอาการมึนงงสับสนจนกระทั่งวันหนึ่งข้าได้เห็นเทพสองคนต่อสู้กัน หนึ่งในนั้นตายร่างกายตกลงมาจากท้องฟ้าข้ายืนอยู่เบื้องหน้าร่างนั้นเป็นเวลานานจนร่างศพเหี่ยวแห้งและหายไปหมดหลังจากผ่านไปสักพักข้าก็หัวเราะทั้งน้ำตาร่างศพนั้นไม่ใช่เทพเลยมันเหมือนกับข้าเป็นเซียนธรรมดาจากวันนั้นข้าไม่สับสนอีกแล้วข้าบอกตัวเองว่าข้าอยากจะทะลวงผ่านโลกใบนี้ข้าอยากออกไปข้างนอกและเห็นว่ามันมีอะไรเพื่อยืนยันสิ่งที่ข้าคิดว่ามันเป็นจริงหนุ่มหัวล้านเต็มไปด้วยความตื่นเต้นราวกับนี่เป็นครั้งแรกที่เขาบอกให้กับคนอื่นข้าเริ่มบ่มเพาะร่างอวตารทุกร่างของข้าบ่มเพาะเคล็ดจิตวิญญาณสลายไปเช่นเดียวกันวันเวลาดำเนินผ่านไปแต่ความไม่พอใจของข้ารุนแรงขึ้นจนกระทั่งข้าได้บรรลุขั้นทลายสวรรค์แม้กระทั่งร่างอวตารของข้าก็บรรลุขั้นส่องสวรรค์และชำระสวรรค์ในที่สุดข้าก็ทะลุกรงออกมาได้และก้าวเข้าสู่ท้องฟ้าดวงดารา